โอ้เนี่ยเต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วเต้นแล้วครับเต้นแล้วอ๋อนี่โอ้ยโอ้ เอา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 ให้ได้เอาให้ได้ยายเอาให้ได้ เอาให้ได้โอ้เนี่ยโอ้ยออกโอ้
อุ้ยไอ้ทัก
โอ้ตาสวรรค์ครับพี่น้องโอ้ตักให้ได้ตักให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอารุ่นน้ำเพลินพี่น้องรุ่นใส่กันครับสวัสดีครับพี่น้องสุบูสุคนคือเก่าแล้วครับ
ก็บอกเราไปหา
มื้อนี้พาพี่พาน้องมา
ไปแล้วว่าสั่งไปหาเราแน่ว่าสั่ง
ลงหนองครับ
ไปซื้อตั๋วกัน
ลงหนองทางบ้านทุ่งโป่งพี่ละครับพี่น้อง บัตรละ300ครับมื้อนี้ครับ
ค่าบัตรค่ะ
บัตรละ 300ครับมื้อนี้ครับ
ค่าบัตรนั่นเนี่ยค่ะ
บรรยากาศครับพี่น้อง
ยางน้ำก้นนะเป็นยังที่แรกคือบ่ถือ
ยังไม่หอดเวลาลงดอกครับ
ได้ยางน้ำก้น
เดี๋ยวติดตามมึงน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเขากับมาโอ้มาหลายครับมื้อนี้พูดอะเต็มเลยครับ มา ทั่วทุกสารทิศแล้วครับ ลงหนอง บ้านทุ่งโป่งกันครับมื้อนี้ครับ เอากำลังเตรียมความพร้อมกันครับ ใกล้จะได้หอดเวลาแล้ว ลุงพี่น้องเขา นะครับโอ้มาหลายมาหลาย เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งกันหลาย กองเชียร์กันหลายครับ เอา จังได้ก็ติดตามเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เอาใกล้สิเก่าเปิดแล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วลุ้นน้ำกันครับ โอ้ยสอนเสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเฮาครับพี่น้อง พี่น้องเฮามาหลายครับมื้อนี้ มาหลายครับครับ หลายร้อยคนอยู่ครับพี่น้อง เอารุ่นแหแรกน้ำกันครับพี่น้องเอาทางใดเพิ่นจีถือครับ เบิ่งสะดุ้งครับ โอ้ อ่อนนั่นนั่นนั่นถึกแล้วพี่น้องถึกแล้วถึกแล้ว พูดนะครับ เฮ้ยพูดนะครับแซวซาเลยครับแซวซาเลย เฮ้ยสอนพี่น้องถือกสุคนครับถือกสุคนครับพี่น้อง สะดุ้งแรกครับโอ้ตะสอนพี่น้องตะสอน ถือกสุคนครับ พูดนะครับเฮ้ยตะสอนครับ โอ้ตะสอนตะสอน
ตัวนึงอยู่พี่นะยายหัว
เอา เบิ่งของยายลัก โอ้ พูดนะครับ ถือกสุคนครับพี่น้อง โอ้ตะสอนตะสอน ยาย มาแล้วครับมาแล้วครับเอา พูดนะครับ อันกระถือครับพี่น้อง อันนะครับ โอ้หมานกันสุกคนครับพี่น้อง ป้าดถั่ว นี่สะดุ้งฟังกระถือพี่น้อง ส่วนลายกับป่านวลจันทร์น้อยแหละครับ ยังไม่ทันเห็นตัวใหญ่อยู่ครับ เอาได้บ่เอาให้ได้เด้อเอา
โอ้โอ้ผู้นั้นดึกปลาไง ยายโจโดนเฝ้ายกเฝ้ายกปลาสิเบิร์ดนี้ปะ โอ้แม่ขอดึกอีกแล้ว
เอานี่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 สะดุ้งฟังพี่น้องเอาหน่อยเต้นดงเด้งเด้งอยู่นี่นี่นั่นนั่นนั่นสะดุ้งฟังโอ้ ตายฟังตายฟังตายฟังพี่น้องโอ้ คัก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 
แม่ขอร่างเอาไว้
พูดอ่ะอันนั้นถือครับนะ ถือคักกันนะ เอา รุ่นมึงแย่ลักด้วยนี่ นั่น นี่ก็ถือพี่น้องโอ้สะดุ้งฟังถือดีครับถือดีถือดี ถือสุผูสุคนครับหมานสุผูสุคนอยู่ครับพี่น้อง เป็นตาสวรรค์ครับ โอ้มาสองของยายลักอ่ะโอ้เนี่ยเนี่ยเต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วเต้นแล้วครับเต้นแล้วอ๋อนี่โอ้ยโอ้ เอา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 ให้ได้เอาให้ได้ยายเอาให้ได้ เอาให้ได้โอ้นี่โอ้ยออกโอ้ยปีนออกซ้ำ
โอ้ยออกอีหลีแม่ยายยกยาย
โอ้ย เราบ่ประคองให้มันอยู่ซะก่อน ป๊าดโถ่
ปลาหน่อยน้อยไหล
พูดอ่ะ
ยายยายโจโดนยายเข้ายก มันเข้าแล้วน่ะ
นี่ โอ้ถือกสู้ผู้สู้คน
โอ้ย
สะดุ้งขาด สะดุ้งย้ายขาดเด้น่ะ
โอ้ยสะดุ้งขาดได้น่ะยาย เออโอ้ยน่ะกำลังสิได้ปลาสะดุ้งกะขาดมึงไอ้ทักคุณน่ะ ไอ้ทัก
เจ้านี่กับมันที่กันพี่น้อง
โอ้โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพ่อพ่อโอ้ปลาใหญ่โอ้โดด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 
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ให้ได้เด้อให้ได้เด้อ
ไอ้แม่โดดออกตัวบักใหญ่ โอ้โดด
ปาดพุ่นนะพี่น้องดิ้นตามอยู่พุ่นนะครับ พุ่นนะครับ
โอ้ยไอ้ทักถึงแล้วเนี่ย
โอ้ตาสวรรค์ครับพี่น้องโอ้ตักให้ได้ตักให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาลุ่นน้ำเพลินพี่น้องลุ่นใส่กันครับ เรียบร้อย
ยายยกยาย
เข้าไปแล้ว พุ่นนะพี่น้องดิ้นตามอยู่พุ่นนะครับ
แม่ขอดยายโจโดนข้าวยก
ตัวนี้ไหม
ไปก็จังยกปลาน้ำแดงนี่แหม่ เต้ายกเอายกเอาโลดตัว โอ้ยมึงไอ้ทักยกเอายกเอาพุ่นนะเนม โอ้ยโดดพุ่นน่ะ
อ๋อของยายรักถือว่าน่ะ
เออถืออยู่
มาอยู่
ย้ายอยู่ข้างนอกป่ะน่ะ
พูดพี่น้องโอ้
อ้าวแม่ขอโดดโดด
ดิ้นตามอยู่พุ่นอ่ะ
แม่ขอยืนห่างด้วยนะเราเลยเอาปลา
พูดอ่ะพี่น้องเอ้ยแต่สอนนะเพิ่น
โอ้ยไอ้ทักยังถืออยู่ ไอ้ทักถือปลาหน่อยตักเอาตักเอาพุ่นน่ะ โอ้ยยายคือค่าหลายโตแท้
ก็ยังถือกันเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องเอานี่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 
โอ้ยถือตัวมาแก้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นี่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  นี่รอฟังนี่พี่น้อง เอา ตักให้ได้นะครับเด้อตักให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
แม่ตัวบักไง
เอาให้ได้เอาให้ได้
แม่ตัวบักไง
เออถั่ว โอ้
แม่อย่าพึ่งแม่อย่าพึ่ง
โอ้ของยายหลักกระถือพี่น้องตัวบักใหญ่ครับ
แม่ถือตัวไง
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
เอาให้มันได้แม่มันสิออกได้น่ะ
ประคองไว้ประคองไว้ ประคองไว้
นอนเองเลงแล้วตักตักตัก
เอาเมียแล้วเมียแล้วเอาให้ได้เด้อ
แนวอีแม่บ่มีแนวเสียบคือบักหัว วิ่งกับบ่มี
ได้บ่เนาะเอารุ่นน้ำกันพี่น้องเราสิได้บ่ครับเนี่ย
ดึงเขาสะดุ้งเขามาเอาลูกกับตื่น
เอา ได้บ่ได้บ่
สะดุ้งไปหา
ได้บ่เอาคือเขายากแท้ รุ่นน้ำเพิ่นนะครับรุ่นน้ำเพิ่นรุ่นน้ำเพิ่นพี่น้องเอา มันบ่มาทั้งหัวเนาะ แนวตักเพิ่นสั่นแนวตักเพิ่นสั่น
โอ้ยย่ำแนวจากป่าเอาอย่างนั้น
โอ้เต้นว่าก็มีอันนี้
โอ้ยได้บ่เนาะ ของไป
โอ้ได้บ่เนาะคือเอายากแท้เนาะ
โอ้ยได้บ่เนาะค่าแต่ป่าตัวเดียว
ให้เพิ่นได้ในเด้ อ บ่เอาขั้นสะดุ้งลงตั้งเอาขั้นสะดุ้งลงตั้งเออ
เออ
นั่นละ โอ้ยรุ่นน้ำเพิ่นพี่น้องเอานั่นได้แล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ปลานั่นปลาหาสิ
เอารุ่นด่างนี่รุ่นด่างที่เคยถือตัวใหญ่เนี่ยครับเนี่ย รอฟังเนี่ย
โอ้ยแม่คอนออกแล้ว
โอ้เต้นออก
วางไหมแม่วาง
นี่รอฟังก็ถือคือกันพี่น้องนี่โอ้นี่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 ถือหลายถือหลายเนี่ย เนี่ยพี่น้อง คุณนะครับโอ้ เซลซาเลย คุณก็ถือครับคุณอ่ะ โอ้หมานครับครับหมาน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 พี่น้อง เอา โอ้ น่ะเต้นน่ะ เต้นออกอะ
เปิดปีไหนเห็นหน้ากันทุกปีนะครับ ได้ทุกปีเนาะ เอาก็ขอบคุณพี่น้อง เอาให้เบิด
หมานสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ
ครับ ขึ้นจาก
สุกๆ หมานๆ ครับพี่น้อง พู้นน่ะ อยู่กลางกะดิ้นตามตามอยู่ครับ
อยากม่วนซื่นสนุกสนานก็ไปแห่บั้งไฟนำกัน
พู้นน่ะ โอ้
ช่วงบ่ายๆ นะครับ ก็จะได้แห่
น้อง โอ้โห พู้นน่ะ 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 พี่น้อง พู้นน่ะ ถืกหลายครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งครับ เบิ่ง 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 เริ่มขึ้นหลายแล้วครับพี่น้อง พู้นน่ะ ปลาหมู่เพิ่นได้ ครับ ได้กันทุกคนแล้วครับ
ขายปลาน่ะ
เริ่มขึ้นหลายแน่แล้ว อันนี้ของผมครับเนี่ยพี่น้อง
ไม่เคยเห็นไปบึ้งวะเนี่ย ยา
ใช่เหรอ
อยู่ในน้ำ มันมัน มื้อนี้มัน ได้ตั้งหลายจ้า แหฟัง
มาให้ยูโรไว้โปรโมท มาให้ยูโรไว้โปรโมทอะ
โอ้ย เจ้าของเฮ็ดเฮ็ดไม่เห็นเนาะ
โอ้ ได้หามสองพี่น้อง
ปลากระจวด
นี่บ่เบิ้ง
ของแม่นาง
โอ้
บ่ได้
หมานหมานหมานพี่น้องหมาน
ให้ผู้ละเข่งละเข่งเบิดทุกคนบ่
เข่งน้อย
เพิ่นทางนี้เพิ่นได้หลายปานใดพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่ครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ ขึ้นกับบ่ไหวบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอา ของไผแล้วเนี่ย
ได้หน่อยๆ นึง ฮะ ได้หน่อยๆ นึง
โอ้ ได้ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ตัวเนี่ย
ปิดออกสองตัว
สะดุ้งฟังอะ
มันนั่นเขาฟังโคตรปลานั่นเขาฟังดอกแฮดฟังเขาตุ้มเอา
เออ
มีฮอดโอกาสยกมือเขาถือเขาปลาน้อยปานนั้นแม่น
โอ้
แถมแถมแถม ตอนนี้แถม นั่นน่ะถุงอยู่เนี่ยสตาร์น่ะนะอันน่ะถุงสตาร์ใส่ มันจะที่ห่อที่ชอบหลานน่ะน่ะถุงนั่นน่ะเออนั่นน่ะ